ครับน้องดรีมบ้านแก้วครับ ลามมาหน่อยแสง
ได้สักคนมันมี
ลามมาหน่อย
มาจน
ดูเต่าครับวันนี้เต่าใหญ่
หากินในฟาร์มเต่าตุลา
เต่าใหญ่ครับเต่าใหญ่
เต่าเต่าตุลา
เออเต่าตุลาตัวใหญ่
อ่ะอันเนี้ยมาเอามาจากวัดเต่ายักษ์
อืมเก็บมาได้จากไหนครับเนี่ย ฮะ
ก็ดักถามเจ้าของดูดิ
เก็บมาจากนาใช่ไหม
น่าเจ้าของอยู่นู่น
เออเก็บมาจากนาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เก็บมาจากนา
มาจากไหนอ่ะ
เต่ามาจากเต่าใหญ่ขนาดนี้มาจากวัด
เดี๋ยว
เออ
จะมาได้ไงจากว่าเขาไม่ให้เอามาจากนาเขาได้มาจากนา
มันก็ขึ้นมาหาไง
อยู่ที่นาในคลองก็สูบน้ำเนี่ย
ตุลา ตุลาเจอมาจากไหนตัวเนี้ย วัดเต่ายักษ์
มาจากวัดไหน
ก็ตุลาบอกแก
ใครก็จะใครก็จะไปเอาได้ในวัด
ก็เห็นตุลามันบอก
เอ้ยเขาต้องเอามาจาก
อยู่ โอ้ ไม่ไหว
อย่าไปทำมันอย่าไปทำมันจะแกล้งเขา
เอาเลยนั่งทัก
เอออย่าไปแกล้งเขาทำไมล่ะ
ทำไมเหรอ
จะแกล้งเขาดิเออ
อุ้ย
ไปแล้วครับเล่นบอลต่อ
ได้สมมติว่าพี่อย่างนี้นะ ตุลาเตะไปให้พี่และพี่ก็เตะไปให้เดวและเดวก็เตะไปให้พี่
นี่ไปยืนไกลๆน้องเดว อันนั้นนะเข้ามาก่อนเล่นกับตุลาก่อนก็ต้องไปเตะให้เขาก่อน
อ่าวันนี้มันไม่จับอ่ะ วันนี้มันไม่จับเตะ เออโมเดลไม่จับเตะว่ายว่าย เออ
มาเด้อ
เอา ไอ้นั่นไปไล่ใครเขาน่ะ
เขาไม่ให้วิ่ง
ไอ้ดอกไปไล่ใครอ่ะ
พี่ดิมเขาไม่ให้วิ่ง
เอาจับ พอลงสระแล้ว วางระวังระวังหลุนลุ่นลงไปในสระนู่น
เขาไม่ให้พี่ดิมอ่ะ เขาไม่ให้วิ่งบอกว่าไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่งไงเราจะวิ่งทำไม เขาไม่ให้วิ่งกัน
ถ้าตุลาไม่อยู่นี่ก็ดี
สองพี่น้องครับมาเตะบอลกันแล้วพี่น้อง น้องโมเดลแสนซนกับน้องดรีมบ้านแก้ว
ไม่ต้องเล่นเลย
น้องโมเดลแสนซนเต้นโชว์หน่อยครับน้องโมเดลน้องโมเดลเต้นโชว์หน่อย ระวังล้อบอล
พี่เดฟ
ไปคนละฝั่งได้อยู่คนละฝั่ง
พี่เดฟอยู่คนละฝั่ง พี่เดฟยังยังขวางพี่ต้องเตะตุลาตุลามาก่อนก็ต้องเตะให้คนนั้นก่อน
พี่จ๋าแบบพี่เป็นโกงไง
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
พี่เดี๋ยวพี่เตะส่งให้
ให้น้องเดียวมาให้น้องเดียวเบาๆก่อนดิ โอ้เตะเตะไม่เห็นไม่เห็นตรงเลย
เขาเขามาเล่นกับตุลาก่อน
เออเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
เออเล่นด้วยกัน
มาให้ตุลา
บอลมีลูกเดียวเล่นด้วยกัน
เว้ย
ครับเอาให้น้องให้น้องเดียวก่อนให้น้องเดียวมั่ง ให้น้องเดียวมั่งให้น้องเดียวมั่งให้เดียวมั่งเอาเดียวจับ
เอ้ย
เบาๆนะลงสระนะครับค่อยๆ
เขาเรียกว่าเตะส่งนะอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยวพุ่งหลาไปในสระหน่อยนะ
เล่นลิงคิงบอลไหมล่ะ
อ่าค่อยๆค่อยเตะให้ใคร
เตะให้พี่เขาหรือว่าอะไร
โอ้เตะแรงด้วย
มาสิ
ต่อไปตุลา เตะให้ตุลา
ปั๊บมาตุลาจับไม่ทันครับลุดลุดตูด รอดครับรอด
ตุลาเป็นนักบอลทีมชาติ
โอ้เต่าปีนจะออกแล้ว
ไหน
เต่าปีนเขากำมังเมื่อกี้
มาต่อไปเตะมาให้พี่
สองพี่น้องครับเล่นบอล น้องดรีมบ้านแก้วกับ
ไป
น้องเดลน้องโมเดลแสนซน
ผมชนะ
อ้าว
พี่ดู
อ้าวเตะเตะยัง ก็ให้เตะก็ให้เตะไม่เตะ
ก็ไม่แต่ก็
เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้กินข้าวก่อน